ดีใจด้วยสำหรับกลุ่มนี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่คนกลุ่มจำนวนมากนะครับ แต่รัฐบาลก็ไม่ได้ลืมคนกลุ่มนี้นะครับ อนุมัติการช่วยเหลือแล้วนะครับ ผ่านทางธนาคารธกสนะครับสำหรับใครที่ฟังนะครับ และต้องการรับฟังการเยียวยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มกลางนะครับ รวมถึงกลุ่มสูงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีการอนุมัตินะครับในการช่วยเหลือเนาะเราก็จะนำข้อมูลนะครับมาสรุปก็สามารถรับฟังง่ายๆครับ เพียงกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปข่าวจากทางฐานเศรษฐกิจกันนะครับ ว่าสำหรับกลุ่มนี้นะครับที่เขามีการจ่ายผ่านทางธกสจะได้เงินอย่างไรนะครับ และจะได้จำนวนเท่าไหร่บ้างสำหรับตอนนี้ใครนะครับที่ไปลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้เงินแล้วก็มาบอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกรอบสามก็ยังไม่ทันเลย เดี๋ยวถ้าสิ้นปีครับเขามีโครงการใหม่ให้ลงทะเบียน เราก็จะมาบอกกันที เดี๋ยวเรามารับฟังข่าวการแจกเงินสำหรับกลุ่มนี้กันนะครับ Kick Off ทางธกสโอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วนะครับ วันแรกนายเฉลิมชัยนะครับ ก็บอกว่าได้ต่ำสุดนะครับ คือ สองพัน บาท และได้รับเงินสูงสุดนะครับถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า เดือนหน้าเลยนะครับ ใครที่ฟังไว้ฟังอยู่นะครับ ก็เช็คสิทธิ์กันนิดนึง เพราะว่าเขาตรวจเข้มการทุจริตด้วยนะครับ ในทุกโครงการนะครับ มีหลายคนนะครับ ก็มาสอบถามว่าทำแบบนี้ทำแบบนู้นจะเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ทางที่ดีนะครับ ศึกษากฎให้ถูกนะครับ แล้วก็รับการเยียวยาตามที่เขากำหนดไว้นะครับ พยายามอย่าไปทุจริตเขานะครับ เดี๋ยวจะโดนปรับสิทธิ์ทุกโครงการจะไม่ได้รับการช่วยเหลืออีกนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ หรือครม.เนาะก็มีอนุมัตินะครับ การดำเนินการนะครับสำหรับโครงการเยียวยานี้นะครับ ในปีนี้ สองห้าหกสาม และอนุมัตินะครับ งบ ประมาณค่าใช้จ่ายนะครับ ในการดำเนินการโครงการเยียวยาทั้งสิ้นทั้งหมด สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ และจะมอบเงินเยียวยานะครับ ให้นะครับ ต่ำสุดคือ สองพัน บาท และรวมนะครับ ไม่เกิน สองแสน ล้าน สองแสน บาทนะครับ ต่อครัวเรือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ ก็คือเกษตรกรชาวสวนลำไยนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวน ที่ทำให้นะครับผลผลิตไม่มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ คือพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ หลายคนก็ได้เงินไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือยางพาราบางคนตอนนี้ก็ยังได้ไม่ครบจำนวนใครนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มอื่นๆ ที่ได้เงินไม่ครบก็มาพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางนายอนุวัฒน์จัดให้ที่เขาเป็นนักข่าว เขาก็พยายามตามเรื่องให้อยู่นะครับ ก็พยายามอัปเดตกันตลอดนะครับ คนไหนที่มีสิทธิ์ทางเราก็อยากให้ท่านได้เงินกันทุกคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนาะเศรษฐกิจก็ลำบากกันนะครับ มาต่อกันนะครับจะจบแล้ว ประกอบกับสถานการณ์นะครับ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ส่งผลนะครับให้หลายด้าน โดยเฉพาะตลาดหลักนะครับที่รับซื้อผลผลิตนะครับ เช่นสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ที่ไม่สามารถเข้ามารับซื้อผลผลิตลำไยได้ โดยครับมีสิทธิ์ต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนลำไยนะครับ ที่ขึ้นเกษตรกรของปี สองห้าหกสอง ก็คือปีที่แล้วกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา โดยนะครับทางธกส.หรือทางเกษตรและสหกรณ์นะครับ จ่ายเงินโดยตรงให้แก่เกษตรกรผ่านบัญชีเงินฝากเกษตรกรนะครับ ให้กับทางธนาคารธกสตั้งแต่เดือนสิงหานะครับและจะสุดท้ายคือเดือนหน้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเกษตรกรนะครับตามเรื่องให้ดีเพราะตอนนี้นะครับมีการช่วยเหลือหลายๆกลุ่มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มกลางกลุ่มใหญ่นะครับใครที่รับฟังตอนนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนชาวเกษตรกรด้วยกันนะครับง่ายๆเพียงการกดแชร์ตรงนี้มีทั้งหมดสี่คลิปก็อย่าลืมแวะไปดูโครงการอื่นนะครับของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่เกษตรกรสำหรับใครที่ได้รับแล้วก็มาพิมพ์บอกกันหน่อยเนาะขอให้ทุกคนนะครับได้รับการเยียวยากันทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้ก็หลายๆโครงการนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับการลงทะเบียนนะครับในรอบสองและรอบสามก็ตามเรื่องกันหน่อยนะครับขอให้ทุกคนได้ใช้สิทธิ์กันอย่างถูกต้องและก็ได้ใช้อย่างคุ้มค่ากันนะครับสวัสดีครับ